สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับครับการประชุมผู้นำน้ำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 2 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการประชุมที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับซึ่ง 40 กว่าประเทศที่เดินทางมาร่วมประชุมนั้นก็มีการลงนามในปฏิญญาเชียงใหม่นะครับในการที่จะร่วมกันใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่านะครับและจะมีการสร้างเครือข่ายข้อมูลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำระหว่างประเทศและจะมีการใช้น้ำในการที่จะผลักดันให้เกิดผลทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวิถีชีวิตของประชาชนในประเทศต่างๆด้วยนะครับในขณะที่องค์กรภาคเอกชนหรือว่า NGO นั้นก็เห็นว่าปฏิญญาเชียงใหม่นั้นก็มีความสำคัญนะครับแต่ว่าบทพิสูจน์ที่แท้จริงต้องอยู่ที่การปฏิบัติจริงนะครับและจะต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมต้องศึกษาผลกระทบด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมด้านระบบนิเวศอย่างชัดเจนด้วยนะครับในขณะที่ปปช.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั้นก็ได้มีการส่งผลการศึกษาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านครับไปให้กับทางรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเห็นว่าโครงการนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่มีความสำคัญแต่ว่าก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการทุจริตอยู่ด้วยเช่นกันดังนั้นรัฐบาลจึงจะต้องหาทางในการที่จะป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับผลการประชุมผู้นำน้ำโลกที่มีการผ่านพ้นไปนั้นสุดท้ายแล้วจะสามารถปฏิบัติจริงได้แค่ไหนและประเทศต่างๆจะได้ประโยชน์อย่างไรรวมทั้งรัฐบาลจะพิจารณาข้อเสนอแนะหรือข้อเรียกร้องของ NGO รวมทั้งปปช.อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับท่านปลอดประสบสุรสวดีนะครับรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าพูดคุยกันครับ ผลการประชุมผู้นำด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 2 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนั้นผลสรุปออกมาอย่างไรนะครับปฏิญญาเชียงใหม่นั้นมีสาระสำคัญอย่างไรและจะนำไปสู่การบริหารจัดการน้ำระหว่างประเทศร่วมกันอย่างไรแขกรับเชิญที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับท่านปลอดประสบสุรสวดีรองนายกรัฐมนตรีสวัสดีครับท่านครับ
ครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการตอนนี้หายเหนื่อยหรือยังฮะ
เมื่อกี้ก่อนออกก็ไปนั่งหลับ
ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับ 022754225 นะครับปิดฉากการประชุมน้ำโลกประชาชนได้อะไร ปฏิญญาเชียงใหม่ที่หลายประเทศนะครับ40 กว่าประเทศที่ร่วมกันลงนามมีสาระสำคัญอย่างไรและสามารถนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้อย่างไรไหมครับ
ผมเล่าอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ครับ
มันไม่งั้นมันจะรวบรัดเกินไป
ครับ
ผมอยากให้คนไทยเนี่ยรู้สึกภูมิใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับว่าคนก็เห็นความสำคัญของประเทศไทยกับเห็นความสำคัญของสาระนี้อย่างไรนะครับ มีพระมหากษัตริย์หนึ่งพระองค์นะ มีประธานาธิบดี3ท่าน
ครับ
นายกรัฐมนตรี6ประเทศนะครับรองประธานาธิบดีอีกเยอะรองนายกรัฐมนตรีอีกเยอะรัฐมนตรีอีกเยอะนะครับ40ประเทศ
ครับ ครับ
การที่40ประเทศระดับรัฐมนตรีขึ้นไปนะครับมาในที่แห่งเดียวกันมาพูดเรื่องเดียวกันนี่ไม่ใช่เรื่องเกิดขึ้นนะได้บ่อยครั้งเอาแค่นี้ข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
ข้อ2เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เกิดขึ้นในสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์ นะฮะเป็นคนให้มี รับ
โครงการอ๋อ
ให้เกิดการประชุมครั้งนี้
รับเป็นเจ้าภาพครั้งนี้
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะมาบอกว่าการประชุมเลอะเทอะอะไรเนี่ยไม่ได้นะพวกผมรับมาทำต่อนะ
อาครับ <laughs> ครับ
ฮะ
ก็เป็นผลงานร่วมกันจะว่าได้ไหมครับ
ไม่เสียหายเลยนะฮะนะครับแต่เพียงแต่ว่าเรามาขยายเรื่องให้มันกว้างกว่าเดิมเพราะแต่เดิมนั้นประชุมแค่2วัน
อาครับ อา ใช่ครับ ครับ
นี่เราเอามาทำให้เป็นการประชุม8วัน
อือฮึ
นะฮะที่ประชุม8วันเนี่ยนะครับ เราทำอะไรนะครับเราก็บอกเอ๊ะ มันต้องสัมผัสได้วิชาการนี้สัมผัสได้
ใช่ครับ
เราก็ให้มี exhibition
อือฮึ
นะครับ
นิทรรศการทั้งหลาย
นิทรรศการนะครับ
ครับ
มีทั้งหมด200กว่าบูธ นะครับมีหลายประเทศมาเข้ามี
ครับ
200มี100กว่าองค์กรระหว่างประเทศนะครับมีมหาวิทยาลัยนะครับมีบริษัทร้านค้าที่เขาขายเครื่องมือให้คำแนะนำอะไรนะครับก็มีคนเข้าชมวันละ
ครับ
5,000 ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับ
อือฮึอืม
ต่างจังหวัด
ครับ
นะครับ
ครับ
จากนั้นเป็นเรื่องของวิชาการแท้ๆ แบ่งเป็น43เรื่องทุกเรื่องมีเจ้าภาพมหาลัยเป็นเจ้าภาพองค์กรระหว่างประเทศเป็นเจ้าภาพอะไรสุดแล้วแต่ คนเนี่ย1,000 คน
ครับ
นะฮะไทยฝรั่งประมาณต่างชาติประมาณ 600-700นะฮะ 600นะฮะ
ที่เป็นตัวแทนต่างชาตินะครับอา อา
ไทย 300-400ทุกคนเสียตังค์นะ
ครับ อืมครับ
พูดกันนะครับ2วัน2คืน
ครับ
นะครับ
อือฮึ
40เรื่องนะครับ
อือฮึ ครับ
กลั่นออกมานะครับ
อืม
เหลือเพียงแค่7เรื่องมั้ง
อืม
กลั่นมาเหลือ7 เรื่องนะฮะ
ครับ
จาก7เรื่องเนี่ยเขาก็มาประชุมรอบ3นะฮะเขาเรียกว่า
ครับ
focus area ประชุมแค่วันเดียวเช้าถึงเย็น
อืม ครับ
ไอ้เจ้า focus area เนี่ยคนเข้าประชุมเนี่ยเป็นหัวหมดนะฮะเช่นปลัดกระทรวงเช่นอธิบดีนะฮะเช่นผู้เชี่ยวชาญระดั
ของ แต่ละประเทศนะครับ
บโลกของแต่ละประเทศนะครับทั้งในภูมิภาคนี้และนอกภูมิภาคนี้ทำอะไรทำสองอย่าง
ครับ
ตอน อันที่หนึ่งก็บอกว่าโอเค มันมีการประชุมระดับโลกที่เรียกว่า World Water Forum
ครับ
เขาก็ไขระดับโลกนะครับ แกะออกให้มาเป็นระดับภูมิภาคให้ได้
หมายถึงเรื่องของน้ำระดับโลกอา
มาสู่เอเชียแปซิฟิกให้ได้
มาสู่น้ำระดับเอเชียแปซิฟิก
มาสู่ระดับเอเชียแปซิฟิกให้ได้นะครับ
ครับ
เขาก็แกะออกมาได้ทั้งหมด7เรื่องนะครับ
7 เรื่องซึ่งอันนี้จะเป็นสาระสำคัญในปฏิญญาเชียงใหม่
นะฮะ ครับ เรื่องแรกนะครับ FAO เป็นเจ้าภาพเลยบอกว่าเป็นเรื่องน้ำเพื่ออาหารและเศรษฐกิจ
ครับ อืม
FAO นี่องค์การของ UN
อาหารครับ
นะอยู่ที่โรมนะครับเรื่องที่2น้ำเพื่อชุมชนเมืองนะครับ
ครับ
อะไรล่ะ
ครับ
ยูเนสโกนะฮะ
อา
ESCAP
ครับ
อยู่กรุงเทพ
ครับ
นะครับรับไปนะครับอันที่3นะครับ ESCAP เหมือนกันนะครับรับเรื่องการอุปโภคบริโภคในครัวเรือน
ในครัวเรือน
เจาะลงไปในครัวเรือนเลยนะครับ ECLAM นะครับรับเรื่องภัยพิบัติ ของน้ำกับการรับมือนะครับ
ครับ
ยูเนสโกนะครับรับเรื่อง การวางแผนระดับโลก นะฮะประเทศไทยรับเรื่องภัยพิบัตินะฮะทั้งหมดเนี่ยแกะออกมานะครับกลายเป็น7เรื่องเป็นสาระสำคัญ7เรื่อง
อืม ครับ ครับ
เขาเอา7เรื่องนี้ไปให้ผู้นำของโลกเมื่อตะกี้ที่ผมบอกอะ 40 ประเทศ
ครับใช่ครับ ครับ
ท่านว่าไง
อืม
ท่านเนี่ยท่านคิดว่า จาก
อือฮึ
40 หัวข้อมาเป็น 7 เรื่องหลัก แล้วก็ถอดรหัสของโรคนะฮะมาเป็นรหัสของภูมิภาค
ครับ
ท่านว่าไปได้ไหม ในมุมมองของนักการเมืองเนี่ย political will เนี่ยนะฮะ
ครับ อือฮึ
ยูเห็นว่าเป็นยังไง คิดยังไง ทุกคนก็พูดเช้าถึงเย็นนะฮะตั้งแต่เช้านะท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นคนแรกนะพูดกันถึงเย็น
ครับ ครับ
นะครับ คนละประมาณ
7
10 ถึง 20 นาที เราเขียนให้ 7 นาทีนะท่าน
อ๋อครับแต่ว่าพูดจริงคือ10 นาที
พูดจริงไม่มีใครจะไปห้ามใครได้นะฮะเพราะตอนเย็นเขาก็
ครับ
ออกมานะครับเป็นเชียงใหม่ Declaration
อ๋อ
เจ้าเชียงใหม่
ปฏิญญาแต่ว่าไม่ใช่7ข้อใช่ไหมเชียงใหม่
Declaration เนี่ยนะครับ
Declaration หรือเป็นกี่ข้อ
ไม่ใช่นะเชียงใหม่ Declaration เชียงใหม่ Declaration เขาแบ่งเป็น 2 หมวด
ครับ
หมวดแรกนะฮะเป็นหมวดที่ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า shape นะฮะเรียกว่าโทนนะ shape คือการปรับแต่งให้มาอยู่ในทิศทางเดียวกัน
อา
นะการปรับเสียงให้มาอยู่ในเสียงเดียวกันพูดง่ายๆคิดเหมือนกัน
ครับ อืม
ยอมรับสิ่งเหมือนเหมือนกัน
มี มีเอกภาพขึ้น
นะครับมี
ครับ
7 เรื่องมี 6 เรื่อง จากนั้นเขาก็บอกว่าเอานะ6เรื่องนี้นะ จะมีวิธีทำนะครับอยู่ 10 ข้อ ภาษาอังกฤษเรียกว่า drive นะฮะมีอยู่ 10 หัวข้อ
การขับเคลื่อนให้มันเกิดขึ้นครับ
ขับ ขอบคุณฮะในภาษาเนี่ยนะมีขับเคลื่อนเขาก็บอกเลยนะฮะตอนนี้จะเอาเดี๋ยวนี้มาเอาเดี๋ยวนี้ผมจะอธิบายเดี๋ยวนี้เลยเอามา
ครับ อือฮึ สั้นๆแต่ว่ามัน10ข้อใช่ไหมครับ
เอานะเอาหกข้อก่อนนะว่าที่ว่าคิดเหมือนกันเนี่ยนะเขาบอกว่า
อาเอาข้อกันสำคัญครับ ครับ
ทุกคนต้องยอมรับนะว่าน้ำเนี่ยนะครับ เป็น ชีวิต เป็นหลัก เป็นแกนของการพัฒนาพูดง่ายๆถ้าไม่มีน้ำพัฒนาไม่ได้
ครับ
น้ำมากก็พัฒนาไม่ได้เหมือนกันเพราะท่วมอยู่เรื่อยนะครับ
อาครับ
อันที่สองเนี่ยนะครับ เอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็นเหยื่อ ภาษาอังกฤษเรียกว่า prone เป็นเหยื่อของการเกิดอุทกภัย
อืม ครับ
นะคือเราต้องยอมรับว่าจุดอ่อนของภูมิภาคเราว่ายังไงนะอันที่สามนะครับก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้ climate change เนี่ยนะฮะการเปลี่ยนแปลงสภาวะของโลกเนี่ยมันมีผลแล้วนะ
อือฮึ อืม
ทุกคนต้องเชื่อจะบอกไม่จริงไม่จริงไม่เอาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ต่อไปต้องบอกว่า มองประเทศเล็กๆด้วย นะโดยเฉพาะประเทศเกาะทั้งหลายแหละเพราะเขาเล็กเขาจนแล้วเขาอาจจะถูกน้ำท่วม
ครับ
นะฮะไม่ใช่พูดไปแต่เรื่องประเทศใหญ่ประเทศพัฒนาไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับบอกว่า อันนี้สำคัญแล้วนะฮะ
ครับ
ทุกคนต้องมีส่วนร่วม
อาใช่ครับ
นะครับ ผู้ใช้นักวางแผน นักพัฒนา และผู้หญิงเอาขึ้นไปชัดๆเลย
อืม
นะฮะต้องยอมรับนะมันทุกคนต้องมีส่วนร่วมหมดไม่มีการยกเว้น
ครับ อือฮึ
สุดท้ายนะฮะสำคัญที่สุดบอกน้ำเนี่ยมันเกี่ยวกับอาหารนะไม่มีน้ำก็แปลว่าไม่มีอาหารตายกันหมดทั้งโลก
อืมครับ
ทุกคนยอมรับไหมนะฮะทุกคนยอมรับ6ข้อนะครับถ้ายอมรับ6ข้อ
ครับ
เอามาปฏิบัติกัน10 ข้อ
อืมครับ
ข้อแรกนะฮะบอกว่า ต้องพูดเรื่องไอ้คุณภาพของน้ำ
อืม
นะครับในบ้านเรียกว่า water and sanitation พูดกันในบ้านเลย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะอธิบาย
คือมันเป็นการให้การ
เอาไม่งั้น
เรียนรู้
ไม่ก็เป็นอหิวา
สมาชิกในครอบครัวอา
ตายในบ้านนะครับมันสกปรกไปหมดเพราะฉะนั้นยูต้องให้ความสำคัญในบ้าน
ครับ ใช่ ครับ อือฮึ
เกี่ยวกับเรื่อง sanitation
อืม
นะครับ
ครับ
อันที่สองบอกว่า ต้องลดความเสี่ยงในเรื่องของ ภัยพิบัติของน้ำให้ได้
อืม
ลดความเสี่ยงถามว่าลดความเสี่ยงอะไรเก็บข้อมูล
ครับ
Single Command
อาครับ
ให้มีการ อะไรล่ะ พยากรณ์
อา
มีการเตือนภัย
เก็บข้อมูลเก็บสถิติอาครับ
นะครับดูทันนะ ฮะข้อ3นะครับบอกว่าการวางแผนเนี่ย
อืม
มันเป็นสหวิชานะฮะต้อง รู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง engineer เรื่องการศึกษาเรื่องสังคมไม่ใช่เรื่องเดียวๆนะ
อืม ครับ ใช่ครับ
ครับข้อที่4นะครับ ต้องการความร่วมมือ
อืม
ประเทศเดียวเก่งไปคนเดียวเสร็จ
ครับ
สำลักน้ำตายต้องร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม ครับ ครับ
นะฮะซึ่งท่านนายกเราก็พูดนะท่านบอกเลยว่าเรื่องนี้อย่าไปคนเดียวนะฮะไม่รอดแน่
อือฮึ ครับ อือฮึ
ข้อที่8นะครับ บอกว่าต้องปรับ ความสม่ำเสมอความเสมอภาคนะครับระหว่าง การอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องประชากรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรพูดง่ายๆน้ำม
อืม ครับ ต้องทำคู่กันไปั
นถูกใช้ในหลายสาขาแต่ละสาขาเนี่ยจะต้องมีการจูนมีการอะไรฮะมีการปรับให้มันคล้องจองเหมาะสมกัน
อา ครับ อาครับ
นะฮะ จะไปเน้นเรื่องหนึ่งเรื่องใดไม่ได้นะฮะ
อือฮึ
ข้อที่8ทั้งที่บอกว่าเท่าไม่เท่ากันเนี่ยเน้น
ครับ
irrigation เน้นการเกษตรนะฮะบอกอันนี้น่าจะสำคัญที่สุดนะฮะข้อที่7บอกว่าไม่ได้แล้วต้องมีการ
อืม อืม
transfer technology ก็คือการอะไร
อืมเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้ครับ
แลกให้ความรู้แลกเปลี่ยนส่งความรู้กันดูจะเก่งอยู่คนเดียวรู้คนเดียวไม่ได้
อืม อาครับ
นะครับข้อที่8นะครับก็คือ
ข้อที่ครับ
ข้อมูล
อืม
เรื่องข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ต้องให้หมด
อือฮึอืม
นะครับแล้วก็อันนี้สำคัญมากนะครับบอกว่าไม่รู้ว่าใครก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ อือฮึ
ไอ้เรื่องเกี่ยวกับอะไรล่ะอุทกภัยนะฮะต้องมี
อือฮึ
resilience
อือฮึ
ความอ่อนตัวในการเผชิญ แข็งกระด้างโน่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอานะครับไปทางเดียวไม่ได้
อืม ใช่ ครับ อืม
การ
ครับ
อ่อนอะไรการอ่อนตัวเนี่ยต้องมีตั้งแต่ระดับ
การยืดหยุ่นอ่อนตัว
ยืดหยุ่นเนี่ยตั้งแต่ระดับ
ครับ
ชุมชนไปสู่ระดับประเทศนะครับอันที่9นะครับ
อืมครับ
ต้องลดภาวะน้ำเสียให้ได้ไม่งั้นมีน้ำมีปริมาณก็ไม่มีประโยชน์นะครับข้อที่10อันนี้ก็สำคัญนะฮะเพราะพูดกันมากเรื่อง
ครับ
networking เรื่อง partnership ก็คือว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันต้อง ทำให้เป็นระบบ
อา
นะครับเชื่อมโยง
ครับ อือฮึ
ประชาชนมีส่วนร่วม
ครับ
นะครับองค์กรเอกชนมีส่วนร่วมมหาวิทยาลัยมีส่วนร่วมตอนนี้10ข้อเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ
เขาไม่ได้บอกให้ชัดเจนว่าทำอย่างไรแบบ 100% เพราะแต่ละประเทศเนี่ยนะฮะ
อ๋อครับ ต้องไปคิดค้นวิธีการเองอะ
มันมีเศรษฐกิจสังคม
อา
นะครับมีงบประมาณ
ครับ
มีองค์ความรู้ไม่เท่ากันแต่ว่า10หัวข้อนี้คุณรับปากแล้วนะที่จะไปทำ
อือฮึ อืม ครับอย่างประเด็นเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเราจะอย่างไรเพราะจะประเทศไทยก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันอะฮะ
ทางเมืองไทยก็รับมานะฮะรับมาที่ถามว่าทำยังไง
เราจะต้องเป็นคนไปกำหนดหรือว่ารูปแบบใช่ไหมครับว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วเอาความรู้ที่เราได้เนี่ยเสนอไปยังเพื่อนสมาชิกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ไม่ อ๋อ ก็ถูกต้องเมื่อกี้พูดเรื่องเทคโนโลยี
ครับ
transfer เรื่อง
ครับ
network เรื่อง
อา
information นะครับแต่คือทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าคุณเอาการบ้านกลับไป
ครับ อา
คุณเอากุญแจกลับไปกุญแจนะ key นะ
ครับ ครับ อะฮะ
10ข้อนี่เป็น key นะเป็นกุญแจคุณเอากุญแจกลับไป
ครับ ฮะ
ผมกุญแจเนี่ยเขาบอกนะครับทำได้2อย่าง หมุนปักไปทางซ้ายจะเปิดประตูไปสู่ความสำเร็จ หมุนปักไปทางขวาปิดประตู หายนะทั้งหมดคุณใช้กุญแจนี้ให้เป็นนะ
อา ครับ
ก็ต่างคนต่างเอาไป
แล้วแต่คุณ แล้วแต่ประเทศไหนจะใช้ยังไงครับครับ
นะแต่มีประตูอยู่10ประตูเนี่ยไม่ได้มีมากกว่านี้นะ
ครับ ฮะแต่ประเทศไทยถูกตั้งคำถามมากแล้วก็มีกลุ่มองค์กรประชาชนก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่าการประชุมเรื่องน้ำบริหารจัดการน้ำดูเหมือนว่าประเทศไทยเราไม่ค่อยจะรับฟังความเห็นหรือว่าการมีส่วนร่วมกับประชาชนอย่างชัดเจนสักเท่าไร
คืองี้ ที่คุณจอมถามเนี่ยนะผมก็เข้าใจนะ
ครับ อือฮึ
โดยไม่ต้องบอกว่าแปลว่าอะไรนะครับมันไม่ใช่มั้ง
ครับ อือฮึ
ผมบอกว่าเป็นคนพันกว่าคนนะ
อืม
ครึ่งหนึ่งเป็นต่างชาติอีกครึ่งหนึ่งเป็นไทยครึ่งที่เป็นไทยเนี่ยเป็นข้าราชการกับอาจารย์มหาลัยเนี่ยแค่
ครับ
10-20% นอกนั้นประชาชนครับคือคณะกรรมการลุ่มน้ำทั้ง25ลุ่มน้ำ
อืม ครับ
นะครับคนธรรมดาชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะครับเขามาเขาพูดภาษาไทยเดี๋ยวบางคนก็แปลเป็นภาษาอังกฤษไปเองเพราะนั้นที่บอกว่าไม่มีประชาชน
อือฮึ อือฮึ อืม ครับผม อา
ไม่ใช่หรอก
ครับ
ประชาชนเนี่ยเป็นประชาชนจริงๆ
ครับ
ประชาชนที่อยู่กับน้ำจริงๆ
อือฮึ
บริหารน้ำจริงๆ
อืมครับ
แต่ที่พูดอย่างนี้ผมไม่ได้ปฏิเสธ
ครับ
ประชาชนอื่นนะฮะที่ทำทุกอย่าง
อือฮึ ครับ
นะฮะแล้วก็มาทำเรื่องน้ำเมื่อเขาประชุมกันเรื่องน้ำ
อืม อาครับ
ผมไม่อยากจะพูดให้กวนโมโหเล่นนะฮะแต่ว่า
อา <chuckles> ครับ
ไม่จริงหรอก
อะฮะ
นะฮะแต่เอาละถึงกลุ่มท่าน
ก็คือรับฟัง
จะทำน้ำเป็นครั้งคราวท่านก็มีสิทธิ์จะพูด
ครับ
เสียดายอย่างเดียวอ่ะเปิดโอกาสให้เข้าประชุมแล้วท่านก็ไม่เข้าแต่ก็ไม่เป็นไรหมดประชุมแล้วผม
อืม แต่ว่า อ่า ก็อยากเข้าแต่ว่ามีกลุ่มคนเสื้อแดงไปยืน
ได้ลั่นปากมาแล้ว มันไม่ได
กั้นไว้อยู่จะเข้าได้ยัง้ไง
ไม่ได้ฮะคนเสื้อแดงผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้เคยคบกับไม่เคยพบคนเสื้อแดงที่ว่าแม้แต่คนเดียวว่างั้นนะครับ
ครับอา ครับไม่เป็นไร <chuckles> ครับ ครับ ทีนี้ในโครงการต่างๆบริหารจัดการน้ำเนี่ยเรื่องของผลกระทบต่อเรื่องของระบบนิเวศวิถีชีวิตของวัฒนธรรมประชาชนสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยอันนี้จะเป็นความสำคัญด้วยไหมครับ
คือ เมื่อกี้ผมยังตอบคุณจอมไม่จบนะครับไอ้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะที่เขาบอกว่า
ครับ
เชฟ
อะฮะ
ทำรูปร่างเกี่ยวกับเรื่องของการมีส่วนร่วม
อา ครับ
แล้วก็มีกติกาซึ่งคุณรับแล้วก็มีเรื่องของสิ่งก็มีเรื่องของเรื่องการมีส่วนร่วม
อะฮะ
ถามว่าประเทศไทยทำอะไร
อืม
นะครับประเทศไทยทำมาพอสมควรทำมาหลายรัฐบาลหนึ่งมีในรัฐธรรมนูญคือการมีส่วนร่วม
ครับ อืม
ในรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
มีในกฎหมายหลายข้อในเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมมีชัดเจน
อือฮึ อืมครับ
ใช่ไหมฮะการปฏิบัติของ
ประเทศ
เจ้าหน้าที่ราชการ ก็มีอยู่
อืม
นะครับอาจจะมากบ้างน้อยบ้างผิดเพราะฉะนั้นประเทศไทยทำอยู่
อืม
ผมได้ยินผมอ่านหนังสือพิมพ์นะ
ครับๆ
บอกว่าอยากเห็น การกระทำอย่างแท้จริง
ใช่ครับ
ผมก็อยากเห็น
อืม
ผมภาคส่วนหนึ่งผมก็เป็นประชาชนส่วนหนึ่งผมก็เป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองส่วนหนึ่งผมก็เป็นครูบาอาจารย์
อือฮึ อืมครับ ครับ ครับ
เอาสิครับ
อืมครับ
นะฮะ
ก็คงต้องคุยกันแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่มันเป็นระดับของภูมิภาคนะครับอย่างเรื่องของ ประเทศที่เป็นประเทศที่อยู่ต้นน้ำ อย่างแม่น้ำนานาชาติอย่างแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงเหมือนกันอย่างขณะการประชุมครั้งนี้จะมีการแก้ปัญหาอย่างไร
พูดพูดแต่ว่าเขาก็พยายามเลี่ยงๆฮะเพื่อไม่
อา ครับ ไม่ให้เป็นปัญ ครับ
ให้เวทีนี้เป็นเวทีทะเลาะกันนะฮะ
อืม
ก็มีการพูดฮะว่าเนี่ยแม่น้ำยาวๆนะฮะมีต้นน้ำมีกลางน้ำท้ายน้ำคนนั้นใช้มากคนนี้ใช้น้อยเพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกัน
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ระบุองค์กรด้วยว่าที่ไหนองค์กรอะไรเหมาะกับอะไร
อา ครับซึ่งอันนี้ก็มีการระบุว่าใครเป็นคนรับผิดชอบ
ครับแล้วก็ ในทางเอเชียกลาง
ครับ
ลบกันนะ
อือฮึ
ครับแย่งน้ำกันเพราะแถวนั้นนี่น้ำน้อยเขาก็บอกเพราะประเทศเขาเนี่ยนะครับมัน
อืม ครับ
มีแทบจะเป็นสงครามแย่งน้ำกัน
ครับ
นะมีการพูด
อือฮึ
นะฮะแต่เขาก็พูดแบบ ทางบวกนะฮะคือเตือนให้รู้นะว่า
อืม
น้ำเนี่ย สำคัญ นะครับไม่ใช่รบกันเพราะน้ำมันนะ
ครับอืมครับทีนี้
จะรบกันด้วยน้ำนะ
ครับทีนี้ถ้าเกิดมันมีประเด็นที่มันเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของสายน้ำที่เป็นนานาชาติเนี่ย จะมีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลไหมครับในการประชุมครั้งนี้
คือ เมื่อตะกี้นะฮะถ้าคุณจอมฟังผมให้ดีนะฮะผมได้เอ่ยชื่อองค์กรของ UN ทั้งหมดเลยนะฮะเช่น
ครับ ใช่ครับ อา
ESCAP เช่น UNEP UNESCO FAO
อา FAO ครับ
นี่คือองค์กรนะ
อา
ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนักมวย
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
ในแต่ละ issue
อา
ในแต่ละ
ประเด็นแต่ละ
ประเด็นนะครับ
หัวข้อครับ
ในขณะเดียวกันนั่นคือประเด็นหัวข้อนะ
อือฮึ
มีองค์กรอีกประเภทหนึ่งคราวนี้ดูพื้นที่ อันหนึ่งคือดูสาระ
อืม ครับครับอือฮึ
อีกคนดูพื้นที่พื้นที่ก็เอาที่คนไทยรู้จักดีๆนะ
อืม
องค์การแม่โขง
อืมครับใช่ครับ
นะครับ
นั่นหมายถึงว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยท่านเองก็คงจะต้องเอาข้อมูลอันนี้มาแล้วมานั่งคุยกับกลุ่มต่างๆที่ต้องการเสนอแนะด้วยใช่ไหมครับเปิดเวทีคุยกัน
ถูกต้องนี่นะก็ อันนี้เนี่ยผ่านครม.แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
มาแล้วก่อนจะไปนะครับแล้วก่อนจะประกาศทุกคนก็ต้องมาสุมหัวกันทั้งวันทั้งคืนนะฮะนี่ประกาศโดยรัฐบาล
ครับ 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 ครับ
นะครับเสร็จแล้วผมก็ต้องเวียนนะทีนี้นะครับเวียนไปยังทุกกระทรวง
อือฮึ อืม
ทุกกรมทุกองค์กรว่านี่คือกติกา
ครับ อือฮึ
ที่ โลก
อืม
ที่ภูมิภาค
ครับ
ที่คนมีปัญ
อือฮึ
ญาชนเขายอมรับท่านนำไปนะฮะเป็นปฏิทินเป็นคู่มือเป็นแนวคิด
ครับครับ
นะครับ ต่างคนต่างทำแต่ขอให้อยู่ในกรอบนี้
อือฮึครับ
เช่นเดียวกับผมในฐานะที่เป็นประธานกบอ.ในกรอบของกบอ.ผมก็ต้องอยู่ในนี้
ครับครับ
นะจะหนีไป
ครับ
จากนี้ไม่ได้
ทีนี้เรื่องของประเทศไทยบ้างการบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านบาทเนี่ยปปชก็เสนอข้อมูลมาให้คำแนะนำมาแล้วจะต้องปฏิบัติตามนั้นไหมครับในเรื่องของความเสี่ยงที่จะทุจริตอะไรอย่างเงี้ย
คืองี้ เรียนตรงๆนะผมยังไม่ได้อ่านเลยเพราะว่าอยู่เชียงใหม่เพิ่งกลับมาเมื่อไม่กี่
ครับ อา ใช่ครับ
ไม่กี่สิบนาทีมานี้เองนะฮะ
<chuckles> ครับ
ก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์นิดหน่อยนะฮะ
อะฮะครับ
สำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดี
อืมอืม
นะฮะไม่ว่าใครแนะนำนะฮะมันดีทั้งนั้น
ครับ
ปปช.แนะนำในมุมมองของปปช.
อือฮึ
ดี
ครับ
นะฮะและอ่านแวบๆเนี่ยก็ดีใจนะที่ปปช.เห็นว่า
ครับ
หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องรีบเร่งด่วน
อืม
ทั้งโลกเขาเห็นหมดแล้วนะครับเป็นเรื่องรีบเร่งด่วนวันนี้ปปช.เห็นผมขอบคุณ
ครับ ว่า อาครับ
นะฮะเป็นเรื่องที่ไม่ทำไม่ได้
แต่มันมีความเสี่ยงเรื่องการทุจริต
นะครับสองเนี่ยนะครับสองปปช.ก็ยอมรับว่าในวิธีที่จะแก้ปัญหาความเร่งด่วนเนี่ยไม่มีทางที่จะได้ทำราคากลางนะ
ครับ อืม
ท่านเขียนเลยนะว่าท่านรู้เลยเข้าใจนะครับตอนนี้
ครับครับ อือฮึ
คอร์รัปชัน
อืม
คนครับคนเลวคอร์รัปชัน
ครับ
แก้ที่คน
อืม ครับ
นะฮะไปแก้ที่คน
อือฮึครับ
นะฮะทุกคนก็คอยติดตาม
อืม
นะฮะผมก็จะติดตาม
ครับ
รัฐบาลก็จะติดตามหน่วยทั้งหลายแหล่ปปช.ตำรวจอะไร สภาใครมีหน้าที่ติดตามติดตามแต่เราจะเอาความกลัว
อืม
ที่คนจะโกง มาหยุดยั้งนะครับ
ครับ
ความเจริญหรือความเสี่ยงไม่ได้
อือฮึ
นะฮะ ต้องลืมตาหลับตาถ้าเราหลับตาอย่างเงี้ยเราก็นึกโกนโน่นโกนนี่ลืมมาเผชิญกับมันและแก้กับมันไป
ครับ ครับครับครับอืม ครับ
ผมขอบคุณในคำแนะนำนะครับ
อือฮึ มีกลุ่มประชาชนบางกลุ่มเหมือนกันมีการไปฟ้องร้องท่านนะครับเรื่องของคำพูดที่ไป ต่อว่าพวกที่มาคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ทำไมผมตอบว่าไม่ได้และทำไมตอบว่าผมได้ก็ผมดูหนังสือพิมพ์นะฮะ
ครับ
ลำนี่ลำจะตัดคอผมขึ้นมึงขึ้นกูกับผม
กังวลไหมครับว่าฟ้องแล้ว ครับ แต่ความเป็นนักการเมืองบางทีก็ต้องอดทนกับเรื่องพวกนี้
ไม่มีฮะเป็นคนเหมือนกันเมื่อกี้พูดเท่าเทียมกันอ่ะพอคราวนี้บอกนักการเมืองถูกด่าได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
อย่างนั้นไม่ได้ครับผมเป็นคนเหมือนกัน
แต่ว่าก็ไม่กังวลกับเรื่อง
ผมจะกังวลทำไมครับไปฟ้องศาลปกครองอ่ะ
ครับ อะฮะ
คำพูดผม
ผิดจริยธรรมนักการเมืองว่าอย่างงั้น
ไม่ใช่ คำพูดผมเนี่ยมันเป็น คำสั่งปกครองตอนไหนครับ
อืม
ถ้าคำพูดผมเป็นคำสั่งปกครองได้โอ้โหผมนี่ใหญ่นะ
ครับ อืม
แทบจะพูดอะไรมันไม่ใช่หรอกนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ
เราเถียงกัน
อะฮะ
นะครับมีความเห็นแตกต่างกัน พูดหนักนิดเบาหน่อยจะเป็นไรไป
อืมอือฮึ ครับครับ
นะฮะไม่มีใครใหญ่กว่าใครสำคัญกว่าใคร
อืมครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะ
แล้วคำพูดผมเนี่ยนะฮะคำนั้นเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับวันนี้สังเกตนะผมใช้ภาษาอังกฤษเยอะก็อย่าโกรธก็ผมเรียนเมืองนอกจริงๆนั่นแหละนะครับ
ครับ ครับ
คำว่า ขยะเนี่ย
อืม
นะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า garbage
อืม
คำว่า garbage นะก็ใช้กันในเรื่องว่าเรื่องนี้มันไร้สาระมันไม่ได้ใช้ประโยชน์
ครับ
โยนลงกระป๋องก็ได้
แต่ก็ถูกมองว่าเป็นการดูถูกประชาชนได้เหมือนกันนะครับประเด็นนี้
ผมจะถูกด่าบ่อยคำว่า garbage อะ
อา
ผมตอบไม่ตรงอาจารย์ก็บอกยูพูดอะไร garbage
อืม
ผมไม่ได้มีเจตนานะฮะ
ครับ
ที่จะไปด่าใช้คำหยาบคายไม่ใช่ฮะ
อืม ยืนยันว่าไม่มีการขอโทษอะไร
ผมเนี่ยเป็นคนพูด จะเห็นผมเป็นธรรมชาติผมมานานผมพูดผสมภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ครับ ครับๆอาครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการดูถูกภาษาไทยผมคิดว่าบางครั้งภาษาอังกฤษมันชัดเจนกว่าผมก็พูด
ครับ อืม ครับ
garbage
ครับก็คงอาจจะต้องวิพากษ์วิจารณ์มีคำถามเข้ามาเยอะมากครับท่านแต่ว่าคงไม่มีเวลาที่จะอธิบายเดี๋ยวไว้
นะครับ เอาถามสักคำเดียวฮะสักข้อเดียว
รัฐบาลมอแต่งน้ำท่วมแล้วภัยแล้งล่ะจะแก้อย่างไร
ด้วย ครับด้วยครับด้วยครับ
นะครับปี54น้ำท่วมเงินเยียวยาจ่ายครบหรือยังอันนี้ก็อาจจะบอก <chuckles> ก็เยอะ
อ๋อ คือ ครบแล้วมั้งก็หน่วยอื่นก็ทำแต่ก็
<chuckles> ครับ
นะฮะไม่ใครไม่ได้ก็ไปขอก็แล้วกัน
ครับแม้แต่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจด้วยเหมือนกันแต่ว่าเวลาหมดจะตอบหรือเปล่าตกลง ชอบบทบาทของการเป็นพญามังรายไหมครับ
คือเรียนตรงๆนะ
<chuckles>
ผมฟังคนอื่นนะ
อะฮะ
ผมก็เล่นได้เหมือนกับมืออาชีพนั่นแหละ
โอ้ใช่ <chuckles> ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้นะครับท่าน ดูเองนะครับ
อะฮะ
แล้วท่านวิจารณ์
อา
ยังไง นักแสดงไม่มีโกรธนะเพราะเราเล่นให้คนอื่นดู
ครับผม อาครับ
นะฮะ วันในขณะที่ผมเล่น
ครับ
ผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่งในพันคน
อืมครับ
ตามบท
อืม
ผมไม่มีความเป็นนักการเมืองหรือเป็นรองนายกรัฐมนตรีผู้กำกับบอกให้เล่นบอกให้ร้องไห้บอกให้ขึ้นเสียงดัง
อืม ก็แสดงว่า
ท่านเอง
สมบทบาท
นะแล้วผมก็ตั้งใจเล่นนะฮะแล้วก็
ครับ
มีคนบอกว่า <laughs> ไม่นึกนะฮะว่าจะเล่นอย่างนั้นได้ที่จริงอ่ะผมเล่นอย่างนั้นได้เพราะผมเคยเล่น
อืม อาเอาละครับก็คงมีหลายๆประเด็นอยู่ในนี้
นะครับ แต่จะไม่เล่นบ่อยๆนะครับเพราะว่ามันไม่ง่าย
<chuckles> ใช่
โดยเฉพาะบทขี่ช้างมันอันตราย
อาครับมีอีกหลายประเด็นอยู่ในนี้เผื่อว่าอาจจะได้เป็นคำถามต่อไปขอบพระคุณท่านมากที่ร่วมรายการสวัสดีครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านปลอดประสพสุรสวัสดีผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ